สวัสดีครับผมอู๋นะและนี่คือโดเดี่ยวจะมาเล่นเกมคนเดียวซึ่งเกมผมจะเล่นในวันนี้ก็คือเกมที่โบราณสุดๆ แต่ก็ยังสนุกอยู่ถึงปัจจุบันก็คือหมากรุกนั่นเอง ซึ่งในที่นี้ก็เป็นหมากรุกสากลซะด้วย ซึ่งแต้มผมก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ แต่ว่าคิดว่าตอนนี้มันเบื่อเกมเก่าๆที่เคยเล่นไปแล้วก็เลย มาเล่นเกมหมากรุกบ้าง ซึ่งผมไม่ได้ฝึกหรือไม่ได้เล่นจริงจังมาเป็นชาติแล้ว ก็มาเล่นแบบ blitz ซะหน่อย warm up warm up ตอนนี้แต้มของ blitz ผมก็อยู่ที่1,145ซึ่งก็ไม่ได้เยอะเลยนะครับ เรียกว่ายังไม่ถึงขั้นกลางๆเลยด้วยซ้ำเนี่ยลูกเปิดที่ผมชอบก็คือ ลูกเปิดหน้า queen ถ้าเขาเอาเล่น D5 ก็จะเปิดเป็น Queen's Gambit อันนี้เขาก็รับด้วยม้าเพื่อไม่ให้กันให้ผมไม่เอาเบี้ยหน้า king เข้าไปลุยก็เปิดเบี้ยตรงนี้ไปเป็นเบี้ยคู่คุมสีตานี้ไว้ แล้วก็รอว่ามันจะเป็นรูปอะไร เพราะว่าเอาจริงผมก็จำรูปไม่ได้ทั้งหมด ผมเล่นอยู่ไม่กี่รูปจริงๆอันนี้ก็ขึ้นมา แล้วก็มันผมจำเป็นแบบว่าจำไปเล่นด้วยแหละ มันก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในความเป็นจริงแล้วเราควรที่จะเข้าใจกับการเปิดหมาก อันนี้เปิดเบี้ยคู่ไปเลยแล้วกัน เบี้ยคู่กลางกระดานจิตพื้นที่อะไรนะ Indian Game East Indian Defense เอามาเอาบิชอปมากดม้า ไอตัวนี้เขาเรียกว่าบิชอปนะ หรือภาษาไทยมันจะเป็นโคน แล้วก็อันนี้ก็ม้าหมากรุกไทยตัวนี้จะเป็นเม็ดแต่อันนี้กลายเป็น queen มันจะเสียเบี้ยแล้วใช่ไหม ก็เอาบิชอปไปผูกแล้วกันเผื่อเขากินมาแล้วกินคืน เขาเอาม้ากินเบี้ยเราไม่ได้ แล้วก็รอดูว่าเขาจะเล่นอะไรต่อเขาก็กินมาแล้วก็กินไป เบี้ยซ้อนนิดหน่อยไม่เป็นไร แล้วก็กินทิ้งอยู่ดี เขากินแล้วก็แทงม้าเลยเขาเอาม้าโดดเข้ามาแล้วก็กิน ไม่มีปัญหา คิดว่าน่าจะยังไม่มีปัญหาอะไรอ่ะกิน แล้วก็เอา queen จับเลย queen จับเบี้ยแล้วเขาเอาเบี้ยผูกเราก็จะทำการ en passant เขาเอาบิชอปผูก มีอะไรเล่นได้ไหมลอยเบี้ยให้กินถ้าเขาถอยบิชอปแล้วกินเบี้ย ถ้าอ๋อไม่ได้ไม่ได้ตอนแรกผมจะคิดว่าผมจะเล่นท่ายาก เอานี่ให้เขากินแล้วเอาเบี้ยกินมันก็จบดีกว่าโอเคไม่มีอะไร ดีแล้วที่ยังไม่เดิน เอาตัวอะไรดี เอาบิชอปเอานี่แล้วกันอ่ะตีรุกไปก่อนเขาเอาบิชอปปิดผมก็เอานี่ เอา queen กินเบี้ยเลยคิดแบบ simple simple ตัวผมเองก็ไม่ได้เก่งอะไรนะบอกไว้ก่อน แล้วก็ในชีวิตจริงผมก็มีแต้มหมากรุกอยู่ประมาณพันนิดนิด1,100เหมือนฟิเดเขาปรับแต้มมา เพราะว่าก่อนนี้ผมแต้มแค่ blitz 1,489เขาปรับมาให้เกือบ1,700เลย แล้วก็1,196เนและปิดขึ้นมา1,058 จริงๆผมตกใจเหมือนกัน แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาปรับแต่เมื่อไหร่ แล้วก็สูตรคำนวณเขาเป็นอะไร ผมก็ไม่รู้เลยเลย แต่เล่นแบบนี้ก็ ชิวๆไปก่อน เพราะว่าแต้ม 1,100 ในออนไลน์มันก็จะ เทียบเท่ากับแต้มในชีวิตจริงสัก 800 ได้ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าอันนี้ผมมั่วล้วนๆนะ อย่าไปเชื่ออะไรผมมาก เข้าป้อม เวลาเราพัฒนาม้า ขึ้นมา เขาเอา queen เขาเรือจาก queen เราตายไหม ไม่ตาย โอเค แล้วเราก็จะเข้าป้อมบ้าง เขาเดินไม่ชอบซ้ำ ทำไมวะ เราเอา queen ถอยมากิน เบี้ยเลย ผูกม้าไปในตัว เพราะถ้าสมมติว่าเขาเอาบิชอปกินม้า แล้วเราใช้ king กินเนี่ยหรือขุนกินเนี่ยเราก็จะเข้าป้อมไม่ได้ แต่ทีนี้บิชอปเขามีปัญหาอยู่ เขาจะทำยังไง ได้เปรียบเห็นมีสกอร์ของเขาเรียกว่าแต้มของตัวหมาก ตอนนี้เป็นต่อเบี้ยอยู่2ตัวเลย ฉะนั้นผมควรที่จะชนะ ในความเป็นจริงแล้วก็ถ้าสมมติเรามีแต้มสักบวก3เนี่ย เราควรจะแลกตัวหมากทุกตัวออกไปเลย เหลือแค่เบี้ยกับขุนเอาไว้ แล้วก็เขียนเบี้ยไปช่องสุดท้ายเพื่อที่จะทำการแปลงร่าง เขาทำอะไรวะ เขาทำอะไรวะ เดี๋ยวนะ เราเข้าป้อมเฉยๆได้ไหมเนี่ย เข้าป้อมเฉยๆก็ได้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะทำอะไร รอดูต่อไป ถ้าเขาไม่ทำอะไรผมก็จะเอาเบี้ยแทงบิชอปแต่บิชอปหนีไปก็จะได้กิน queen ถ้าบิชอปไม่หนีแล้วเขาเอาเบี้ยผูก queen ผมก็กินบิชอปเขาไปเลย อันนี้ เอาม้าขึ้นไปได้ไหมวะ จับ queen เขาก็ต้องแลก queen สินะ แลก ไม่ได้ตอนนี้ผมคิดว่าถ้าผมเอามาไปนี่ เขาถอยมานี่ แลก queen เสร็จปุ๊บบิชอปมันไม่ฟรี งั้นเอามาตานี้แล้วกันอะ ขอทิม queen หน่อยครับ queen ก็ต้องถอยไปสักตาหนึ่ง ผมคิดว่าน่าต้องถอยมาแลกแหละ น่าจะดูเป็นอะไรที่ คุ้มค่าสำหรับเขา ก็ต้องอย่างนั้น เอา แบบนี้แล้วกันนะ ทิมบิชอปไป ถ้าเขาเอา queen กิน queen ผมก็จะเอามากิน นี่เว็บนี้มัน pre-move ได้ chess.com เอา นี่นะ แลก queen บังคับแลก queen ไม่แลกจะโดนทิม แลกซะ อ๋อเขาก็ทิมก่อนสิเนอะเออ ง่ายดีอองบะซอง กินผ่านไปเลย อู้ ทิม คอนเซปต์เดิม เขากินเรากินเขากินเรากินเขากินเราก็กิน เดี๋ยวนะเราเสีย queen กลับมาอ๋อใช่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  อ่ะ ถ้าเขาไม่ทำอะไรผมจะเอาม้าไปคร่อมขุนกับ queen อู้ย คอมอยู่ดีอะ ตีรู้ เอาก็ต้องกินไงอยู่แล้ว ผมก็ กินเขาเอาเรือกินผมก็กินคืน ทาดาเวลาจะหมดเวลาจะหมด เขามีตีรุกเลยไหมมีชิปไหมเนี่ย ไม่น่าชิปเท่าไหร่ หลบปุ้มปุ้มไม่ได้หลบไม่ได้เดี๋ยวเขาเอา queen ตีรุกตรงนี้ต่อแต่นั้นต้องเอา queen มาบังให้เขากินเบี้ยตรงนี้ไปเลย เต็มที่ น่ะ แล้วก็เรือกำลังจะตาย เรือกำลังตายเอาเรือหลบนิดนึง ให้เขากินไปอีกตัว โอ้เขากินจริงด้วยวะ ซัดไม่ยั้งเลยเว้ย เนี่ยตีลูกก่อน แล้วก็ตีลูกอีก เอาเบี้ยปิดไหมถ้าเอาเบี้ยปิดผมก็จะตีลูกอีก เอาไม่ปิดก็ตีลูกอีก แล้วก็เรียบร้อยควีนเขาก็จะตาย เพราะว่ามันเหลือตาเดียวนี่แน่ เป็นการ พินก็คือตากดนั่นเอง ระหว่างควีนกับคิงแน่นอนว่าตัวหลักของเรามันก็ต้องเป็นคิงอยู่แล้ว ฉะนั้นแล้วถ้าควีนโดนกดอยู่ก็ มองเท่ง เหลือเวลาอีกเกือบ1 นาทีชนะแน่นอน ของเขาเหลืออีกแค่นาทีเดียวเจ๋งบง น่าจะ easy อยู่โอ้เขามาทำอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรเราก็กินแล้วก็ pin เหมือนเดิมม้าไปกิน queen ไม่ได้เพราะว่าถ้าม้ากิน queen เราก็กินขุนเขาซะเลยซึ่งในกฎหมากรุกมันไม่ได้อยู่แล้ว ขุนมันเก่งสุดดีสุด แล้วก็เรียบร้อยลูกโจร สวยงาม blunder ไป2ก็คือผิดพลาดอย่างมหันต์ไป2ที แต่ก็ช่างมันแค่ไปลุยอีกสักเกมหนึ่งเอาอะไรนะหน้า king บ้างอะ ผมไม่ค่อยเล่นหน้า king เอานี่เลย King's Gambit เอ้าเขาเล่นแบบนี้วะ อ่ะ อุ้ยเขาเดินเร็วจังเดี๋ยว โลภโลภ โอเค กดมาไว้ ผูกเบี้ยเดี๋ยวเข้าป้อม เขาเข้าป้อมไหม ไม่เข้าก่อนเราเข้าป้อมไม่ได้นี่หว่าตาติดตาบิชอป เอิม กดม้าอีกตัว อีรูปคิงแกมบิดนี่ผมไม่สันทัดเอาซะเลย ไม่ได้ช่ำชองว่ามันควรจะต้องเดินยังไง อู้ยตายแน่ตายแน่ เอาดีเอาดี มวยหมด เขาตีมาผมก็ตีมาเขา เอื้อตีลุก ตี บิชอปมีปัญหาทำไงดีบิชอปไปนี่ได้ ถ้าไปแล้วตายไหมก็ยังไม่ตาย แต่ม้าผมกำลังจะกินม้าเขาเพื่อให้เขาเอาเบี้ยหน้าคิงมาตีหมายถึงเบี้ยตรงป้อมคิงแหละมาตีมากินคืน อู้หู ทำไมวะ ทำไมเขาเอาบิชอปแลกเบี้ยอันนี้ผมบวกอะไรบวก3เอื้อ ตัวครับพี่ เอาถอยม้ามาเพราะว่าเราจะ ป้องกันบิชอปด้วยเพราะบิชอปตอนนี้เราไม่มีอะไรทำละเดี๋ยวต้องถอยบิชอปซะหน่อย เขาก็ไม่ยอมให้ถอยโลก เป็นเรื่องปกติ เขาก็อยากจะกิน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  ไอตัวผมเองก็อยากจะหนีให้หมดเขากินตีลุกตีลุกตีลุกโอ้เจ๊งแน่นอนอย่างเงี้ย ต้องถอยบิชอปมาไม่ได้อีกถอยบิชอปมาเขาเอาบิชอปกินบิชอปก่อนแล้วก็ บิชอปตรงนี้เราก็จะฟรี มา โอ้ยไม่เสียมาเสียมาเสียมาไม่ก็เสียบิชอป ต้องคืนตัวหมากให้เขา กินไปก่อน ไม่เป็นไร เขาต้องถอยไปกินอยู่แล้ว แน่นอน รูปเขากินเหมือนเดิมเลยแม่งสถานการณ์เดิมนี่หว่า โอเคยอมเสียเลย เต็มที่ครับผม กินม้าให้อร่อย แล้วกินบิชอปผมไปด้วยนะ กินบิชอปไปให้เลย แล้วก็หลบนี่หนึ่งทีเพื่อเอา เรือมาตรงนี้จริงๆมันน่าจะมีตาที่มันดีกว่านี้แต่ว่าผมมองไม่เห็นละกดดันเรื่องเวลา นี่เขาจะกินเบี้ยฟรีเราก็ขอเบี้ยหน่อยครับแลกกันนะครับ ไม่ให้ด้วย ใจร้ายจะจัด นี่แน่ตีเบี้ยคู่แล้วก็มีการผูก ให้ควีนผูก ป้องกันเอาไว้ แล้วก็ อู้ฮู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  ขยับเรือเล่น แล้วค่อยเอาขึ้นมาตีฝั่งนี้ ค่อยๆกระดืบกระดืบเข้ามา ฮึบฮึบ กระดืบ กระดืบเข้านี่ได้ไหมเขาเอาเรือกิน กินกินกินให้ได้ แทงไปก่อน แทง queen ไปเลย queen มานี่ เออว่ะถ้า queen มานี่ สถานการณ์เดิม โอ้ เขาไม่มา เขาจะไปกินเบียร์ริม ปล่อยเขา ถ้ากินนี่ก็ปล่อยเขา เราจะกินตัวนี้แล้ว ใช่ ปล่อยเขาเลย อันนี้เบี้ยกิน queen คืนไม่ได้ เพราะว่าติดตากด พลังของตากด เขาจะแก้ยังไง เขาต้องเอาเรือมามอบ นั่นแหละ มันก็ต้องอย่างนั้นเท่านั้น แต่เราใช้เทคนิคนี้ ตีลุกไปก่อน ให้คิงเข้าไปข้างใน แล้วผมก็เอา queen ไปตายได้เลย แล้วก็ชนะแล้ว เย่ แล้วก็พอเขาเอาเรือกิน queen แล้วก็เอาเรือกินเรือ ชนะ สวยงาม เย่ โอ้โห blunder หนักกว่าเกมเมื่อกี้อีก โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ไม่ได้เงินมานานอยู่ แต่ก็ ยังสนุกเหมือนเดิม สำหรับหมากรุก แต่พอเล่นแบบเครียดๆแล้วหรือแบบเกมนานๆ ผมว่ามันก็ ปวดหัวใช้ได้ โอเคครับผม แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ